ที่จริงแล้วทีมบริหารเขากินยากนะได้ รอบเดียวจบรอบเดียวจบแต่มาตกด้วยทันร้องกับบอกโอ้เรื่อง เอามาใกล้ๆปากนะ
ยายมีแกเป็นคนเลี้ยงหอย ส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี วันไหนอากาศดีๆ วันไหนอากาศดีๆ หอยยายมีมาอยู่กับหมี ยายมอย ยายมีแกเป็นคนเลี้ยงหอย ส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี วันไหนอากาศดีๆ วันไหนอากาศดีๆ หอยยายมีมาอยู่กับหมียายมอย หมียายมอยมาอยู่กับหอยยายมี
อ่า เจ้าก็ขอขอบคุณเนาะ
ครูยุ ลองเอเจ้า
เจ้า มาทันรอง คำเรียกร้องของ มีน้องอุ้มอยู่ เขา ท่านรองเขาเป็นเจ้าภาพกันเนี่ย
ไม่ได้ห้องเพลงกันเนาะร้องไม่ได้ห้องเพลงกันให้นักเรียนฟัง
มาใส่หัวจะเปิดงุบงิบงุบงิบ ตัดอยู่ อ่ะท่านรองมา
มันหลอดนะเนาะ มันหลอดนะเนาะ อยู่ไงมา เลี้ยวอันลุงอย่างว่าเพลงนี้เขาเอากันหรอบ่อีอะ
เอามือสับ
อ่าครับ
หมุนถ่ายรูปในก็
ยายมีแกเป็นคนเลี้ยงหอย ส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี วันไหนอากาศดีดี วันไหนอากาศดีดี หอยยายมีไปอยู่กับหมียายมอยแน่ ยายมีแกเป็นคนเลี้ยงหอย ส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี วันไหนอากาศดีดี วันไหนอากาศดีดี หอยยายมีมาอยู่กับหมียายมอย หมียายมอยมาอยู่กับหอยยายมี
ยอมยอมยอมจำนน